ในการติดตั้งแอร์นะครับ เราก็จะมีในส่วนของการยึดรางครอบท่อนะครับ ซึ่งในการติดตั้งรางครอบท่อนะครับ โดยปกติแล้วก็จะใช้เวลาพอสมควรนะครับ ในการติดตั้งในส่วนนี้นะครับ โดยทางแบรนด์เครื่องมือต่างๆนะครับ เขาก็ได้พัฒนาเครื่องมือนะครับ มาให้เราเลือกใช้นะครับในการติดตั้งนะครับ เพื่อลดระยะเวลาในการติดตั้งลงนะครับ ตัวนี้นะครับก็จะเป็นเครื่องยิงตะปูคอนกรีตไร้สายนะครับ ของทางแบรนด์ OSUKA ซึ่งมีความแรงอยู่ที่ 120 จูลนะครับ สามารถยึดผนังคอนกรีต หรือจะเป็นไม้เป็นเหล็กได้นะครับ ตัวเครื่องของเขานะครับยังสามารถปรับระดับความแรงได้นะครับ ว่าจะให้หัวตะปูจมเข้าลึกขนาดไหนนะครับ ซึ่งสามารถใช้ลูกตะปูได้นะครับ ตั้งแต่ 16 มิลถึง 40 มิลเลยนะครับผม จบงานไวไร้ฝุ่นด้วยเครื่องยิงตะปูไร้สายของแบรนด์ OSUKA